สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วค่ะเนาะ เช้าวันที่ 6 ที่กลับมาถึงบ้านนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 ที่มาถึงเฮือนนะคะ บรรยากาศตอนเช้า ဢေႃႈၶႃႈ ၸမ်ထိုင်ၶၢဝ်းၵၢတ်ႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေမီးမွၵ်ႇၵုမ်ႇ သုမ်ႇတဵမ်ဝႆႉၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ <laughs> เพิ่งตื่นนะคะ တေၶႃႈ တိုၼ်ႇၵႄႈ ၼႆႉ ၵႃႈတီႈဢိတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ บรรยากาศที่นานางนะคะ หนาว แล้วก็หมอกคลุมอย่างนี้เลยนะคะ ทุกท่านสงสัยว่าเป็นอะไร อันนี้ก็คือจะเป็นหมอกนั่นเองค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးႁဵတ်းၼမ်ႉထူဝ်ႇလႄႈ ထူဝ်ႇၽူးၽိူၵ်ႇၼႆၶႃႈ။ วันนี้นะคะ เราจะมาทำน้ำเต้าหู้กับเต้าหู้นะคะ มาดูกันนะคะ ขั้นตอนการทำของที่นานาง จะเหมือนที่ไทยไหมนะคะ มาดูกันเลยค่ะ မႃးတူၺ်းၶႃႈဝႃႈ ၸွင်ႇတေမိူၼ်ၵူႈတၢင်ႇတီႈၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ ၼမ်ႉသူမ်ႈမၼ်းတႄႉ တေဢဝ်မၢၵ်ႇၵႅင်းႁဵတ်းၵေႃႈလႆႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ သူမ်ႈၶွၼ်ႁဵတ်းၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ จริงๆ น้ำส้มนะคะ เอาหมากแก้งก็ได้ เอามะขามก็ได้นะคะ แล้วก็ใบส้มป่อยก็ได้นะคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။
မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ တေၵႂႃႇယွၼ်း မႆႉသူမ်ႈၶႂၼ်ၼႆၶႃႈ။ ตอนนี้ก็กำลังจะไปขอส้มป่อย <laughs> งั้นไปก่อนนะคะ ၼၢႆး ၶႂ်ႈယွၼ်းမႆႉသူမ်ႈၶႂၼ်။ ၶႂ်ႈႁဵတ်း Tofu ၽိူၵ်ႇ။ ၵႂႃႇႁၼ်ၶဝ်ဝၢၼ်ႈႁွင်ႇႁဵတ်းမႃးၶွႆ။ ႁဝ်းတေမႃးယွၼ်းသူမ်ႈၶႂၼ်ၼႃႇၶႃႈ။ သူမ်ႈၶႂၼ်ၼၢႆးမွၼ်ႇ။ ส้มป่อยนี่ค่ะ จะเอาใบนี้นะคะ ไปต้มค่ะ <laughs> ၼၢႆးၶႃႈႁဵတ်းသင်။ ၼၢႆးၶႃႈႁဵတ်းသင်။ လၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်ၼႄႇၼေႃႈ။ ၵူၼ်းထဝ်ႈလႄႇၵၼ်။ လႄႇၵၼ်ၵူႈဝၼ်းၶႃႈၼႄႇၼေႃႈ။
လႄႇၵၼ်ၵူႈဝၼ်းၼႆႉ။
ဢလူဝ်း ၼေႃႈ။ မႃးမီးၼႂ်းႁၢင်ႈလီၵႄႈလႄႈ။ တႄႉ <laughs> လဝ်ႈဝၢၼ်လဝ်ႈ။ ၼၢႆးၶႃႈၵိၼ်ၽၵ်းဢၼ်ၼႆႉ။
လုၵ်ႈၵေႃႈၵိၼ်ၽၵ်းမူင်ႈ။
ဢေႃႈ
မူင်ႈၵူႈ။
ၼၢႆးၼႃႇ။
ၼၢႆးၵေႃႈၵိၼ်ၽၵ်းႁၢင်ႈ။
ၽၵ်းတီႈတေႃႇ။ ဢေႃႈ။
ၼႆႉပဵၼ်ပေႃႉပူၵ်ႇၼႆႉၼႃႇ။ เรียกว่าไฟถ่านนะ ไฟถ่าน ဢေႃႈ ပဵၼ်ႁဵတ်းၼၼ်။
ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ တႄႉဝႃႈ ယွတ်ႈၽၢၵ်ႇၸိူင်ႉၼႆၼၼ်ႉ။
ၵဝ်ဝႃႈၼႆႉ။ นี่คือขั้นตอนการ ပေႃႉပူၵ်ႇၼႆဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းဝႃႈ။
Taifood။
ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃႉပူၵ်ႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ นี่ก็ ပေႃႉပူၵ်ႇก็คือที่เป็นฟองๆ นะคะ ฆ่าฟองเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการกรองนะคะ လိူဝ်သေၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈထွင်ၶႃႈ ထွင်ဢဝ်ၼမ်ႉၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။
ၼမ်ႉမၼ်း ၼမ်ႉမၼ်း။
มีคนมาช่วยถึงสามคนเลยนะคะ เด้อ แม่ด้วย เพื่อนด้วย พี่สะใภ้ด้วย
လၢင်ႉဢူၼ်မၼ်းသႂ်ႇ။ ဢဝ်ထူင်ၼွင်ႉၼႆႉ ႁွမ် ဢဝ်ယၢင်ႇၼႆႉတႄႉ။
มันน้ำเยอะไป
ไหลนะ
ได้ ก็สมมติตามว่าได้
เมื่อเหลียวก็ตั้งไว้เหนือเก้งก่อนค่ะนะ ตอนนี้ก็ตั้งไว้ไฟแรงสูงก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ ว่ากำเด็กขึ้นมาหัน ตอนนี้ก็คือร้อนมากๆนะคะ <laughs> เมื่อเหลียวก็ไม่ไปซ้าย วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ก็เลยทำทานกัน น้ำเต้าหู้ อยากทานมานานมากแล้วค่ะ ใครกินว่าหึงเนี่ยเนาะ ก็หันเปิ้นเฮ็ดให้ก็ใครกินให้ก็ เมื่อไหร่ก็มาเฮ็ดกินค่ะเนาะ มาแล้วก็โพดเยี่ยวค่ะ ตอนนี้ก็ฝนแล้วนะคะ ฝนแล้วนะคะ
ต้องพูดเสียงดังๆ
กลิ่นหอมมากๆค่ะ หอม หอม ใส่แห้งอินนะ และ
ใช่อยู่เนี่ย
ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปให้ทุกคนทานกันค่ะ
มา มัน ไอ้ อันนั้นมันมา
ที่นั่นละ เอาหนังป้องอยู่ในชาหรอ มาเป็นลงที่เนี่ยเฮ็ดแล้วเนาะ
เนี่ย ว่า เอาไปเฮ็ดลายหยาบเลย เฮ็ดข้าวซอยหนักตำมือหมู ได้พูด
ใครเฮ็ดเด้อค่ะวันนี้
อาโล เฮ็ดเต็มเป็นอยู่ ปันเปิ้นเฮ็ดอยู่
เป็น เป็น
ปันนายอนเฮ็ดออก
กินมันก็คือ เคยกิน
ข้าวซอยหนัก
เพราะมันเจ้มมีในหั้น
อ๋อ ลูกมันเนี่ย เธอเขากับน้ำปองแข็งลาด
เคยกิน
เจ้ แล้วมันเคยกินเด้อ
มาไปเลย
มันเคยกินข้าว มันเคยถ่ายลง
เออ เออ เออ
เคยกินก็
มันเคยกินก็มันเคยถ่ายลงก็กิน เออ มันจะเป็นทางลา
กินนะเอง
กินค่ะ
กันเฮ็ดนี่
แต่มันเจ้มกว่ามั่ว
เจ็บมือเจ็บมือ
เยี่ยม
ว่ามันเจมใส่ใน
ไม่หวานอ่ะไม่หวาน
มากินน่ะ
มันมีไอ้เปิงเงินน่ะคนลาไปก่อนเนอะ
ฮะ
คนลาไปก่อนเนอะมันตีดังโถเลยจีหมดเลย
จีบับปึก
อยู่ที่นั่นไร
ตีก่อก่อฟังคนเที่ยวเนี่ยหัวละตีก่อก่อ
ฮะ
คุณดูเออ
อ๋อ
ตีก่อคาในตันกันวันเดียวนี้นะ
ไอ้หมองรู้ว่าหลาทั้งคำนะใช่ก็เอาขวาหมดเลยนะ
เปิ้นกินเปิ้นกินเอากินเลยกินก็เอากินก็เอา กินก็เอากินก็เอา
นั่นเล็กนั่นเล็กได้ขัดปีหักคีสองแค่ภาพเนี่ยมันด้วยทำตาเฮียมกว่า
เมาเลยอ่ะอาจารย์สั่งรูนั่นกลับ
สั่งรู้แล้วนั่นน่ะ เป็นว่า ค่ะอ๋อค่ะมาแล้วก็เยาค่ะเนาะกินน้ำ Tofu น้ำโถนะคะเนาะ น้ำโถนะคะเฮ็ดสภาวะค่ะ วันนี้ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเต้าหู้นะคะ วันนี้ก็ได้ทานเต้าหู้ด้วยแล้วก็น้ำเต้าหู้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะคลิปวิดีโอหน้าจะทำอะไร อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ไปกันค่ะ ไปซึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ